ดีดดอง
อีกสักครู่ติดตามชมดาวจรัสฟ้าหลังจบรายการวันรับแขก
สวัสดีค่ะวันรับแขกเช้านี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องข้อและเข่า เรามาฟังประสบการณ์ของคุณพ่อคุณลิตากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือสิ่งที่พ่อลิตาเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เกือบทุกคนเป็นแต่ไม่กล้าพูด
ค่ะ
อย่างพ่อลิตาเองเนี่ยพอเริ่มอายุเยอะอะค่ะ สิ่งที่เขาเปลี่ยนไปเลยคือเขากลัวการออกจากบ้านมากๆจนลิตาสังเกตแล้วเราก็เห็นว่าเขากลายเป็นคนที่เดินลากขา
ค่ะ
เดินสไลด์ขา ลุกจากเก้าอี้ต้องขอให้คนมาช่วยพยุง
ค่ะ
ขึ้นบันไดเนี่ยค่ะต้องเอามือเนี่ยสาวราวบันไดขึ้นทีละขั้นทีละขั้นจนลิตารู้สึกเลยว่าทำไมพ่อเราอะเหมือนคนใช้มือเดินแทนขา คือเวลาพ่อลิตาไปวัดนะคะเขานั่งคุกเข่าไม่ได้
ค่ะ
นั่งพับเพียบไม่ลง แล้ววันที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยคือวันที่คุณพ่อเก็บของจากห้องนอนชั้นสองย้ายลงมานอนโซฟาข้างล่างเพราะไม่อยากขึ้นบันได
ค่ะ
ลิตาเลยคุยกับคุณพ่อว่าพ่อถ้าพ่อไม่ไหวแล้วอะเราไปตรวจกันพ่อเขาก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่าเขาไม่กล้าไปตรวจจริงๆเพราะกลัวแพงและตัวเขาเป็นรายได้หลักของครอบครัวด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาเองหยุดงานไม่ได้
ค่ะ
สิ่งเดียวที่พ่อลิตาทำได้คือกัดฟันและฝืนร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งเขาทนมาเป็นสิบสิบปีอะค่ะจนมันมีอยู่วันหนึ่งที่แกไปทำงานแล้วแกฝืนจนแกล้มลิตารีบไปรับเขาพาไปตรวจโดยที่หลังจากตรวจเสร็จเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็เดินเข้ามาคุยเลยว่าคุณพ่อเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเข่านะเรียกว่า COLLAGEN ในข้อเสื่อมตามวัย
ค่ะ
ซึ่งเกิดมาจาก COLLAGEN นะคะที่อยู่ตรงกลางระหว่างข้อตรงนี้ทำหน้าที่รองรับแรงกระแทกอะค่ะเขาหายไปเลยทำให้กระดูกเขาชนสีแล้วเบียดกันโดยที่วิธีการดูแลก็มีอยู่หลายวิธีมากๆแต่พ่อลิตาเขาฟังแล้วเขาพูดเลยว่าเขากลัวจริงๆลิตาเองถึงได้ถามผู้เชี่ยวชาญกลับว่าพอจะมีวิธีการอื่นอีกไหมที่ลิตาเนี่ยจะดูแลคุณพ่อได้แบบที่เขาไม่ต้องเจ็บตัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านแนะนำกลับมาเลยว่า จริงๆเลยนะมีอีกหนึ่งวิธีคือเมื่อ COLLAGEN หมดคุณพ่อต้องเติมกลับเข้าไปด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือการกินแต่ย้ำนะคะว่าถ้าเลือกที่จะกินต้องกินให้ถูกด้วยต้องกินเป็น COLLAGEN type ทูตัวเดียวกับที่อยู่ในข้อเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะคะแนะนำให้คุณพ่อลิตาทานตัวนี้ CC Calcium and COLLAGEN Plus VITAMIN สิบสาม ชนิด เพราะตัวนี้แทบจะเป็นยี่ห้อเดียวที่กล้าเขียนคำว่า COLLAGEN type ทูชัดๆตรงหน้ากล่องแบบนี้และใส่ปริมาณ COLLAGEN type ทูมากที่สุดในท้องตลาดซึ่งพูดให้เห็นภาพได้เลยว่าเขาใส่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปถึงห้าเท่านะคะและยังมี CALCIUM อีกสองตัวมีสาหร่ายสีน้ำเงินค่ะซึ่งมีส่วนช่วยลดการอักเสบลดอาการปวดตามข้อและป้องกันกระดูกพรุน
ค่ะ
คือทานตัวเดียวจบแล้วครบเลยค่ะได้ทั้งเรื่องของข้อและความแข็งแรงของกระดูกไม่ต้องไปซื้อทานแยกโดยที่หลังจากพ่อลิตาทานคือเขาชอบจริงๆพี่ย่าคือตัวนี้รสชาติอร่อยทานง่ายแล้วไม่มีกลิ่นคาวเป็นรสผลไม้นะคะหวานแบบไม่มีน้ำตาล ทานไประยะหนึ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากคือปีนี้คุณพ่อกำลังจะเจ็ดสิบสองแล้วจากคนไม่ออกจากบ้านแต่ทุกวันนี้แกกลับมาวิ่งได้แล้วดูเวลาวิ่งแกวิ่งได้ไววิ่งได้คล่องซอยเท้าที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 แบบนี้วิ่งกับสุนัขที่บ้านได้แบบสบายๆแล้วเขาสามารถกลับมาอุ้มหลานหลานเนี่ยหนักเป็นสิบกิโลนะคะเขาสามารถอุ้มแล้วก็เนี่ยพาเล่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเล่นได้แบบสบายๆและเขายังสามารถพาหลานอุ้มหลานอะออกไปเที่ยวได้เนี่ยต่อเนื่องอุ้มได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะเขากลับมาปลูกต้นไม้ได้ด้วยเป็นสิ่งที่พ่อรักมากคือยกกระถางหนักๆนั่งย่อยองๆลงไปได้จนสุดโดยไม่บ่นปวดเข่าแม้แต่นิดเดียวและเขานั่งได้นานมากๆเวลาลุกเขาลุกเองนะคะไม่ต้องมีคนช่วยจับไม่ต้องมีคนช่วยพยุงตอนนี้นั่งขัดสมาธิได้โดยที่เมื่อก่อนนั่งไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้จะพับเพียบจากคุกเข่านั่งได้ทุกท่า
ค่ะ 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 อุ๊ย
คลานเข่าแบบนี้เขาก็ทำได้โดยไม่ปวดเข่าทำได้แบบสบายๆย้ำนะคะว่านี่เจ็ดสิบสองปีแล้วและสิ่งที่ลิตาดีใจที่สุดคือคุณพ่อย้ายของจากข้างล่างกลับขึ้นไปนอนชั้นสองแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นลิตาถึงได้อยากจะย้ำว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นใครเลยค่ะถ้าเป็นแบบที่พ่อลิตาเป็นผู้สูงอายุคุณผู้หญิงใส่ส้นสูงเยอะๆคุณผู้ชายออกกำลังกายและใช้ข้อหนักๆลองเปิดใจทานดูเพราะว่าตัวนี้พ่อลิตาทานจริงและรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ
คลานด้วย ค่ะ ค่ะ
พิเศษเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรทันเป็นหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะคะเมื่อซื้อ จี ซี Calcium and Collagen Plus หนึ่งกล่องลิตาแถมฟรีให้ทันทีเลยอีก สองกล่องค่ะ
ค่ะ
และยังมีนี่ค่ะแก้วสแตนเลสเก็บอุณหภูมิ Temp Lock ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้นะคะเขาเป็นสแตนเลสแท้สองชั้นซึ่งมาพร้อมกับหลอดสแตนเลสแบบนี้สามารถใส่ร้อนได้เย็นได้เก็บอุณหภูมิได้นานเป็นวันเลยค่ะตัวนี้ตามห้างขายเป็นพันแต่วันนี้ลิตาให้ฟรีๆไปเลยอีก หนึ่งใบตัวนี้ดีมากๆจริงๆเพราะว่าลิตาใช้เองด้วยนะคะใส่น้ำแข็งตั้งแต่เช้าตอนเย็นน้ำแข็งก็ยังอยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะราคาเกิน
ค่ะ
สามพัน ค่ะรีบโทรให้ทันเป็นหนึ่งร้อยท่านแรกลดเหลือเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดเบอร์มาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ส่งฟรีนะคะและเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ลิตาดีใจคือตั้งแต่แนะนำ ซี ซี ตรงนี้มีลูกๆหลายคนซื้อกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองแล้วชีวิตพวกเขาดีขึ้นมากๆท่านแรกป้าอ้อยอายุหกสิบห้าปีซึ่งแกขายอาหารตามสั่งค่ะแล้วก่อนหน้านี้คือเขายืนนานๆไม่ไหวเขานั่งย่อขาก็ลำบากใช้ชีวิตไม่ได้นั่งเหยียดขาแบบนี้อย่างเดียวหลังจากทานซีซีไปทุกวันนี้แกกลับมาเดินจ่ายตลาดได้แล้วแล้วเวลาแบกของอะแบกของหนักเป็นสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ
เดินต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงตอนนี้นั่งยองๆลงไปล้างผักได้แบบสบายๆค่ะกลับมาเปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วด้วยยืนผัดกับข้าวได้นานทั้งวันมีเวลาได้ออกกำลังกายอีกด้วยอีกหนึ่งคนคุณมงคลอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งแกตัดกระจกก่อนหน้านี้คือเขานั่งยองๆลงไปตัดกระจกไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ยืนนานๆก็ยืนไม่ไหวทำทุกอย่างลำบากไปหมดหลังจากทานซีซีไปทุกวันนี้แกสามารถที่จะนั่งยองๆแบกกระจกหนักๆแล้วก็ปีนขึ้นรถปิกอัพได้ด้วยตัวคนเดียวแบบสบายๆสามารถวิ่งออกกำลังกายได้ทุกเย็นนั่งเช็ดรถได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักได้กับ ซี ซี Calcium and Collagen Plus และวันนี้เป็นเซตที่ถูกที่สุดจริงๆค่ะเพราะวันนี้พิเศษเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรทันตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบเอ็ดสายสุดท้ายนะคะรีบกดโทรศัพท์มา
ค่ะ
ซื้อ CC Calcium and Collagen Plus หนึ่งกล่อง ลิตาแถมให้ฟรีทันทีเลยอีก สอง กล่องค่ะ และยังมีแก้วสแตนเลสเก็บอุณหภูมิเทมล็อกตัวนี้ ซึ่งตามห้างขายเป็นพันแต่วันนี้ลิตาให้ฟรี ๆ เลย หนึ่ง ใบ ทั้งหมดตรงนี้ราคาเกิน สามพัน นะคะ เหลือไม่ถึง สิบเอ็ด สายสุดท้าย ลดเหลือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ตอกย้ำเลยค่ะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายคน
ค่ะ
ทานแล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยจริงๆ คนอีกหนึ่งคนคือคุณแม่กัญญาอายุ หกสิบสอง ปีแล้วแกขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้แกขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยเพราะว่าเข็นรถเข็นออกไปตั้งร้านไม่ไหว มันเจ็บมันปวดไปหมด หลังจากทานซีซีไปทุกวันนี้ดูได้เลยค่ะ กลับมาเข็นรถเข็นเนี่ยรถก๋วยเตี๋ยวมันหนักมากๆ เข็นออกไปตั้งด้วยคนเดียว
ค่ะ
ของหนักยกหมดจะถังแก๊ส
โอ้โฮ ยกเองด้วย ค่ะ
ถังน้ำแข็งยกเองนะคะ ยืนขายก๋วยเตี๋ยวต่อเนื่องกันได้หลายชั่วโมง เย็นขึ้นลงบันไดบ้านได้แบบสบายๆ แล้วยังออกกำลังกายมีความสุข อีกหนึ่งคนคุณลุงประกิตอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี คือก่อนหน้านี้ แกลุกนั่งลำบาก ต้องมีคนช่วยพยุงตลอด จนท้ายที่สุดลูกหลานเองเป็นห่วงมากๆหลังจากทานซีซีไปทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณลุงประกิตใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนี่ยนั่งยองๆเช็ดรถได้ ปีนขึ้นไปสูงๆเช็ดรถได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เดินตัดหญ้าได้แบบมีความสุข กลับมาทำสวนของตัวเองได้แบบ happy จริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักตอนนี้
สายหมด
หนึ่งร้อยสายแรกหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอเพิ่มได้ไหมวันหยุดยาวให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยได้ไหม
ได้ไหมคะ
ให้เท่าไหร่ ห้าสิบ คุณผู้ชมได้ ห้าสิบ เซตแล้วหมดแล้วหมดเลยรีบกดโทรศัพท์มาเพราะถูกที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
สี่ ชิ้นนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น กดเบอร์โทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ ค่ะ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ย้ำนะคะ ถูกที่สุดแล้วกับ สี่ ชิ้นนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ตัวนี้มีสาหร่ายสีน้ำเงิน ซึ่งมีส่วนช่วยลดการอักเสบ ลดอาการปวดตามข้อป้องกันกระดูกพรุน
ค่ะ
คุ้มที่สุด สี่ ชิ้นตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้า เซตสุดท้ายค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ย้ำนะคะ สี่ ชิ้นนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด ทั้งหมดนี้ส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
ค่ะ COLLAGEN เสื่อมตามวัยเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้นะคะ และโปรวันนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ